สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จับตาออกหมายจับเพิ่ม จับตาตำรวจขออำนาจศาลออกหมายจับอีกสองคนบนเรือคดีแตงโม จากกรณีที่วานนี้คณะพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้เชิญตัวประจักษ์พยานในคดีการเสียชีวิตของแตงโม ภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์ซึ่งได้แก่กระติก อิสริน จุฑาสุขสวัสดิ์เพื่อนสนิทและผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม รวมถึง คนบนเรืออีกสองคนคือแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์และจ๊อบนิทัศน์ กีรติสุทธิสาธรมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง โดยใช้เวลาสอบปากคำแต่ละคนนาน สองถึงสาม ชั่วโมงในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของแตงโม ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันนี้ สามสิบ มีนาคม หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีเดินทางไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับบุคคลสองรายในข้อหาความผิดต่อกระบวนการยุติธรรมโดยสอดคล้องกับความเคลื่อนไหว ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ซึ่งตลอดทั้งวันคณะพนักงานสอบสวนรวมไปถึงนายตำรวจระดับสูงต่างพากันมาที่นี่เพื่อประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดีก่อนพากันทยอยเดินทางออกไปเมื่อช่วงเวลาบ่ายโมงท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าจะมีการขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดนนทบุรี ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ